สวัสดีครับและวันนี้ฮะ เราก็มากับนะฮะ โปจากสุโขทัยนะฮะ นี่ก็คือจุดกำเนิดนะฮะของบิ๊กฟิชสมุยปัจจุบันนี้นะฮะ ท่านผู้บุกเบิกมาเยือนฮะวันนี้สาย และนี่ก็คือ หมายน้ำเช้านะครับ ไม่รู้ว่าน้ำจะเดิน
น้ำจะแตกไหม
<laughs> กับความเซียนของเขา เขาก็มาพร้อมกับนี่นะฮะ เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ กับเหยื่อของเขาที่ตกนะฮะ ยามาชิตะนะฮะสีในตำนานด้วย นี่ก็คือบรรยากาศเช้าๆนะฮะ ไปดูสเต็ปการ jerk หมึกของเขานะฮะ นะ อะอะ เป็นยังไงเนาะ ติดแล้วครับผม ติดหิน ครับผมและนี่ก็คือบรรยากาศหมายตกหมึกสำหรับวันนี้นะครับ
ปาดคือเท่ครับ ลง จากใย กดใย
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปตกหมึกไว้สำหรับเพียงเท่านี้แล้วค่อยพบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบาย
ปาด